อ้าว รถเข้าใหม่ นะครับ ล้านนิดนิด คิว สาม นะครับ Audi คิว สาม สวยไหม สวยกริบเลย นะครับ เดิมๆไม่เคยเฉี่ยวชน นะครับ ปีใหม่ด้วย ปีประมาณ หนึ่งเจ็ด นะครับ สวยเดิมๆเลยเห็นไหม มาดูภายในกันนิดนึง ภายในสวยเลย คันนี้น่าจะสองล้านกว่าบาทนะสองล้านปลายๆนะตอนนี้เหลืออยู่ล้านกว่าบาทเองครับ ถูกๆ สวยเลยเห็นไหม สวยพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะจ๊ะ ศูนย์ Audi Thailand มีเข้าได้เลย แอร์หลัง นะครับ สวยแรงหล่อ ตามเนื้อเรื่องนะครับ มาดูกันได้มาดูกันได้ นะครับ มาดูอีกคันหนึ่ง เบนซ์เบนซ์เบนซ์ นะครับเบนซ์ C หนึ่งแปดศูนย์นะครับ ปี ประมาณหนึ่งสาม สวยๆเลยเห็นไหม นะครับ สวยตัวท็อปสุด เอ เอ็ม จี เนี่ย อ่าเห็นไหมเห็นไหมเบาะ สวยกิ๊บเลย ปกติ C หนึ่งแปดศูนย์เนี่ยจะอยู่ไม่เกิน อาทิตย์ นะครับ เพราะว่าขายดีมาก นะคันที่แล้วมาแม็ก สิบเก้าไงเนี่ย นะครับ ไม่ทันได้ขายครับ โอ้ ที่รู้จักกัน <laughs> เขาขอซื้อไปเลยนะ <laughs> อุ้ยเขาขอซื้อไปเลยเห็นไหม รถสวยเลยเห็นไหม เบาะสวยเบาะแดง นะครับ เบาะสวยเบาะแดงเลยนะ ตัวท็อปสุด เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ เครื่องเทอร์โบ นะจ๊ะ หล่อๆ ราคาย่อมเยา ล้านนิดๆนะครับ แม็กสวยเลย แม็กไม่มีรอยเลยเห็นไหม แม็กสวยเลย นะครับ อ่ะ เราก็มา อัปเดตสต็อกกันเลย <laughs> รถเข้าใหม่บวกอัปเดตสต็อก <laughs> นะครับวันฝนตกเห็นพื้นไหมเนี่ย อันนี้กำลังตากฝนถ่ายนะ นะครับ อ่ะ มา แอตลีทนะครับ แอตลีทยังอยู่ยังอยู่ นะครับ Black Edition ยังอยู่นะครับ Navara Sportec ขับสี่ออโต้ยังอยู่ ห้าเก้าเก้า ที่หายไปคือ ซี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ขายไปเรียบร้อยนะครับ ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขายเท่าทุน <laughs> โอเค อ่ะ มา Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ เกียร์ธรรมดา Thunder นะจ๊ะ เกียร์ธรรมดา สี่เก้าเก้า Triton Cab นะครับสองประตูเกียร์ธรรมดา นะครับ คันนี้ก็สี่สองถูกถูก คันนี้ก็ บี ที ห้าสิบ สี่เก้าเก้าเหมือนกันนะครับ เกียร์ธรรมดาสีขาวเห็นไหมสวยเลย นะครับ นี่ Black Edition Black Edition นี่ห้าเก้าเก้า นะครับเมื่อกี้ก็ที่อันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่เมื่อกี้ที่เราบอกไป นะจ๊ะ บี เอ็ม Series เจ็ดเนี่ยคันนี้อยู่นานเหมือนกันเนี่ยขายเท่าทุนล้านสี่นะใครมาซื้อกันหน่อยนะ ล้านสี่สามหกศูนย์ดีนะดีเซนนะ อันนี้ก็ เทียน่าเทียน่า เทียน่าเทียน่า ฝนก็โปรยลงเหลือเกินนะเดี๋ยวจะไม่สบายซะก่อน นะครับเทียน่า โปรตอนยังอยู่โปรตอน สองเจ็ดก็ขายแล้วเนี่ย <laughs> มาซื้อกันหน่อยสองเจ็ดป่ะ <laughs> นะ เบนซ์เบนซ์เบนซ์ ยังอยู่เบนซ์เฮียยังอยู่ Triton Plus นะครับตัวอันนี้ตัวพิเศษนะ ตัวพิเศษอันนี้น่าจะเป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะ เป็นตัวพิเศษนะครับเป็น สติกเกอร์คาด มีแม็กสีดำ นะครับ แล้วก็มีทีวีด้านในด้วยนะครับติดทีวีมา จากศูนย์เลยนะครับอันนี้ขายเท่าเราขายเท่าพัดทั่วไปนะครับ ห้าสามเก้าปีหนึ่งเจ็ดนะห้าสามเก้าเท่านั้น นะครับ ออโต้นะตัวเนี้ย นะครับหายากหายาก เป็นตัวสติกเกอร์จากโรงงานนะไม่ได้มาติดเองนะผมติดไม่เป็น <laughs> นะถ้าติดเป็นถ้าติดเองนี่เขาติดแอดลีดไปแล้ว <laughs> นี่ อ่า ฟอนเทีย ฟอนเทีย รถ <laughs> ตอนนี้เนื้อหอมมากฟอนเทียนะ เนื้อหอมมาก บอกได้แค่นี้แหละ <laughs> ใครจะเอารีบมาเอาเนื้อหอมมาก นะ ขายถูกกับขายแสนกว่าบาท ไฮแลนเดอร์นะครับไฮแลนเดอร์ ไฮแลนเดอร์ ถูกๆนะครับ ไฮแลนเดอร์อยู่ หก หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทนะครับ Fortuner ขับสี่นะครับ ล้านห้าหมื่นนะครับขับสี่นะปีหนึ่งเจ็ด ล้านห้าหมื่น เอ็กซ์ วี สองจุดศูนย์ ไอ ออโต้ปีหนึ่งหกขับสี่ นะครับ สีดำ สวยเลย ขายขายอยู่ห้าแปดแปด รถสวยเดิมๆนะครับ คาลิเบอร์นะครับ ปีศูนย์แปด นะครับ ขายแค่ ห้าแปดแปด เท่านั้นนะครับ ปีหนึ่งแปด ขับขับสองนะ เป็นคาลิเบอร์ขับสองออโต้สี่ประตูนะครับ ห้าแปดแปด เท่านั้น เอ็กซ์ สาม แวบมาจอดที่นี่แล้ว <laughs> เอ็กซ์ สาม นี่ออกทีวีหลายรอบ <laughs> ออก YouTube หลายรอบนะ เอ็กซ์ สาม ตัวนี้เหลือ เก้าเก้าเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะลดมา สองแสนห้าหมื่น นะ มาดูกันได้ มาดูกันได้ อ้าวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน โอ้โห รถเข้าใหม่เยอะนะวันนี้ ห้าหกเจ็ดคันแล้วนะครับ Triton Plus สีขาวนะครับ คันนี้ขายแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัว Triton Plus ท็อปสุดเลย นะครับ ปีหนึ่งปีสองศูนย์เลย ท็อปสุดนะครับ push start เห็นไหมเห็นยังเห็นเม็ดฝนอยู่เลยเนี่ย ฝน เพิ่งหยุดนะรีบมาถ่ายเลยนะ เดี๋ยว จะถ่ายไม่ทัน เพราะว่าฝนตก ทุกวันเลยนะ ลูกค้าเยอะมาก คันนี้เป็น Athlete นะครับ Athlete ขับสี่ออโต้สี่ประตู ขายอยู่ หกเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ มาเร็วมา มา มา มาเร็วไปเร็วนะอันเนี้ย วีคอร์สห้าเก้าเก้าขายเท่าทุนแล้วเนี่ย <laughs> ห้าเก้าเก้า รถรถเพิ่งมานะ แต่ขายก็ขายแค่ห้าเก้าเก้าเท่านั้น ขายไม่แพงนะครับ มีสีส้มอีกคันหนึ่งขายอยู่หกสามเก้า นะครับ นะครับไงมาดูกันได้ อ้าวรถเข้ามาอีกหนึ่งคัน Ford Ford นะครับ Ford สวยๆเดิมๆ นะครับ ขับสี่ออโต้นะ ขับสี่ออโต้เลยปี ศูนย์แปด นะครับ สวยๆเดิมๆพร้อมใช้ ขายอยู่สามแสนกว่าบาท มาดูภายในกันใช่ไหม ขับสี่ออโต้นะครับ เห็นไหม รถสวยเลย นะครับ ข้างในเบาะหนัง สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ แม็กเมิกสวย สีสวยสีดำด้วย สามแสนกว่าบาทอะโคตรถูกอะอยู่สามแสนสาม นะครับล้อแม็กสวยเดิมๆหมดเลยนะทั้งคัน ไม่มีเฉี่ยวชน ไมล์น้อย ไมล์แสนประมาณเออ แปดหมื่น แปดเก้าหมื่นอะไมล์ไม่เยอะ นะครับรถใช้ไม่เยอะนะครับ ไม่ช้ำ นะครับเห็นไหมสวยเลยเห็นไหม มาดูกันได้มาดูกันได้ อ้าวมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ Volvo V หกสิบ นะครับ ปีหนึ่งสาม วิ่งแสนนิดๆล้อสิบแปดนะครับยางสิบแปดรถสวยเดิมๆพร้อมใช้เลย เครื่องดีเกียร์ดีรถเข้าศูนย์ Volvo ตลอดนะครับประวัติอยู่ศูนย์ครบ นะครับทุกหมื่นโล คันนี้วิ่งมาแสนกว่านิดๆนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ เข้า service ศูนย์ Volvo ต่อได้เลย นะครับภายในสวยนะครับ เห็นไหมสวยกริบเลยเห็นไหม ภายในสวยหมดเลย นะครับ สวยกริบเลยนะครับ เห็นไหม มาดูกันได้มาดูกันได้ นะครับ ขายไม่แพงขายอยู่สี่เก้าเก้าเท่านั้น นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย นะครับมาดูกันได้นะจ๊ะ สวัสดีครับเป็นรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับวันนี้ เป็น Benz เอส แอล เค นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับสีดำ สวยกิฟกิฟ เอ เอ็ม จี นะครับ เป็น เอ เอ็ม จี จากโรงงานเลยนะครับ Mac เอ เอ็ม จี นะครับ ตอนนี้รู้สึกจะมีอยู่ คันสองคันในเว็บนะแต่ว่า Mac ลายนี้มีคันเดียว นะครับ Mac เอ เอ็ม จี ลายนี้ มีคันเดียวในเว็บนะครับใครชอบ ทรงนี้ Mac ลายนี้นะมาจัดได้ นะครับรีบมาจัดเพราะว่ามีคันเดียวในเว็บ นะครับขายอยู่หนึ่งล้าน สี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูภายในกันนิดนึง ครับภายในก็เป็นเบาะ ครีมนะครับ สวยพร้อมใช้เลยไม่มีลงรอยขูดขีดขาด นะครับเบาะสวยเลยเห็นไหม นะครับเนี่ยไม่มีรอยขูดขีดขาดเลยนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีหมดนะครับ ไมล์ไม่เยอะไมล์ไม่เยอะ จัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มนะครับ นะครับสำหรับคนชอบเบนซ์นะ ลายนี้มีคันเดียวเลยนะ มาดูกันได้มาดูกันได้นะครับ นะสวยเปิดประทุนนะตัวนี้เปิดประทุนได้ นะครับ เปิดประทุนได้ เครื่อง แรงใช้ได้นะครับ สภาพดีไม่มีชนนะครับไม่มีเฉี่ยวชน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ มาดูกันได้นะ วันนี้ก็จะถ่ายรวมๆ ถ่ายรถเข้าใหม่ด้วยถ่ายรวมๆด้วยนะครับ มาต่อกันที่โปรโมชั่นพิเศษนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม นะครับ คันนี้อยู่กับเรามา หลายเดือนแล้ว เราก็เลยลดพิเศษ เท่าทุนไป แทบก็คือเหมือนจะขาดทุนอะ <laughs> นะครับ ลดมาอีก สองแสนห้าหมื่น นะครับ ภายในสวยเห็นไหม ภายในสวยเลย นะครับ ภายในสวย นะครับ เห็นไหมตัวถังดีสวยกิ๊บเลยหน้าหลังเดิมหมดนะครับ ไมล์แสนกว่านะครับ เอ็กซ์ สาม นะครับ ปีหนึ่งสามนะ เนี่ยคือราคาตั้งที่เราตั้งไว้นะ ล้าน ล้านสองหกเก้านะ ตอนนี้เราลดไป สองแสนกว่าบาทเลย เหลือ เก้าแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ เกือบเต็มนะครับ นะครับ เป็นรถศูนย์ บี เอ็ม Thailand เลยนะครับ เป็นเครื่องดีเซล นะครับ เครื่องดีเซล เอ็กซ์ สาม ดีเซลนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ เบาะแดง นะครับ เบาะสวย เครื่องตัวถังสวย เบาะสวยหมด นะครับ เครื่องทำงาน เครื่องก็ทำงานปกติ เครื่องเกียร์ดี นะครับ เบาะก็สวยไม่มีรอยนะครับ ใครสนใจมาดูได้ โปรโมชั่นพิเศษ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ มันอยู่กับเราหลายเดือนแล้ว เราก็เลยขายเท่าทุน ขาดทุนนิดหน่อย ขาดทุนพอสมควรนะครับ นะ จัดไปเลยนะ Triton Plus นะครับ รถยอดนิยม นะครับ คันนี้ราคาขายแล้วเราขายแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ปีหนึ่งหก วิ่งไม่เยอะ วิ่งไม่เยอะ วิ่งไม่กี่หมื่น นะครับ สวยเดิมๆ ออโต้นะ สี่ประตูออโต้ดีเซล ปีหนึ่งหกนะครับ นะเห็นไหมสวยเดิมๆเลย นะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนนะ หน้าหลังเดิมหมด จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด นะครับ มาดูกันได้ โปรตอน โปรตอน แวนสีขาวปีหนึ่งสี่นะครับ อันนี้ขายสดนะ สองแสนกว่าบาท อยากได้เท่าไหร่มาต่อได้ นะครับ อยากขายอยากขายอยู่มาหลายเดือนแล้ว รถเดิมๆหมดเลยนะครับ เป็นตัวเทอร์โบนะ ตัว ตัวโฉมสุดท้ายนะครับ โฉมสุดท้ายเลย เครื่องหนึ่งจุดตัวท็อปสุดเทอร์โบสามจอตัวนี้ มีจอที่ เบาะหลังด้วยนะครับ สามจอ นะจะเป็นมันจะมีรุ่นที่เป็นจอใหญ่ จอหนึ่งติดที่หลังคาใช่ไหมครับ อันนี้เป็นรุ่นที่จอที่ติดเบาะ สามจอนะครับ ขายสองแสนกว่าบาทมาต่อได้อยากขาย Frontier ศูนย์สี่ นะครับรถเก่าๆเราก็มี เก่าแต่ว่าสภาพดีนะ เนี่ยดูเห็นไหมตัวถังสวยกิ๊บเลยไหม มือเดียวเลยลูกค้าเอามา turn นาวาร่า มือเดียวเลย มีศูนย์สี่ขายอยู่แสนสามเท่านั้น นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้แสนหนึ่ง ดาวสามหมื่น นะครับ สดได้นะสดได้ รถพร้อมใช้เลยทะเบียนไม่ขาด เอาขับกลับบ้านได้เลยดูดิเห็นไหม นะครับรถสวย เบนซ์เบนซ์เบนซ์ เบนซ์ อี สองศูนย์ ซี จี ไอ ปีหนึ่งสองนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เบนซินท็อปสุดนะครับจอ สามจอเหมือนกันนะครับ จออยู่ที่เบาะหลัง นะครับสองจอแล้วก็ มีจอด้านหน้าอีกจอหนึ่งนะครับ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้หน้าหลังเดิม ไม่แสนนิดๆนะครับ ท็อปสุดนะครับ เอ เอ็ม จี ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับ แม็กสวยเห็นไหม นะครับ ไททัน เฮ้ยไททันนาวาร่าเอ๊ะเป็นไททันตรงไหนเนี่ยนาวาร่า Black Edition สีส้มนะคันเดียวในเว็บ นะครับใครชอบสีส้มมาจัดด่วนเกียร์ออโต้สี่ประตูดีเซลนะครับ ขายอยู่ห้าแสนเก้าเท่านั้นนะครับ อาเวนซ่า อาเวนซ่าเริ่มมีคนมา ดูเยอะแล้วนะครับใครที่ ใครที่ต้องการ รถ เจ็ดที่นั่งครอบครัววิ่งดีๆนะขับดีๆนะ มาดูได้แต่ว่าช้าก็คงจะอดนะ <laughs> มาคนมาดูเยอะ นะครับคนมาดูเยอะแล้วนะ นะเขาก็ไม่น่าเกินอาทิตย์สองอาทิตย์นะ แต่ถ้าใครจะ มีเงินสดในมือรีบมาซื้ออะไรก็ได้นะขายสองแสนห้าเท่านั้น นะครับ ปีหนึ่งสามนะครับเกียร์ออโต้สีดำ หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ไปไปดูข้างในกันมีอะไรบ้าง วีดวีดวีดคันนี้ขายหนึ่งเก้าเก้าเนี่ย นะครับขายเท่าทุนแล้วเนี่ยนะ ช่วงนี้ขายเท่าทุนหลายคันเลย วิดศูนย์ห้าออโต้ซันรูฟท็อปสุดนะครับเบาะหนัง นะครับเนี่ย ตัวถังสวยนะครับ เนี่ยซันรูฟเห็นไหมซันรูฟใช้งานได้ปกติ นะครับ ขายถูกไปนะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยซื้อใหม่ <laughs> นะครับช่วงนี้ก็ขายดันออกก่อน นะครับรถอยู่มาหลายเดือน อ้าวไททันตัวเตี้ยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ แม็กสวยนะครับขายอยู่ห้าแสนกว่าบาท นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะจ๊ะ สวยเห็นไหมสีเทาดำ เกียร์ธรรมดานะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มคันนี้ปีหนึ่งเก้า นะครับสวยเดิมๆพร้อมใช้เลย เบนซ์ เบนซ์คันนี้ ก็คงได้กลับมาขับเบนซ์แล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่า รถ รถส่วนตัวผมน่าจะไปหมดแล้ว นะครับ ช่วงนี้รถขายดี นะครับ บางบางคันก็มีติดจองไปพอสมควรนะครับ สงสัยจะได้เอาเบนซ์คันนี้ออกมาปัดฝุ่น นะครับ แต่ว่าเบนซ์นี่จอดนานไม่ได้นะ <laughs> มันจะเริ่มรวน นะครับ จะได้เห็นคันนี้เข้าฉาก นะครับ โอเค ไป ต่อ ยังอยู่อีกแล้วเนี่ยนะครับ เก้าหมื่น เก้าหมื่น เก้าหมื่นเก้า เก้าหมื่นเก้า มาเอาไปหน่อยนะ ขายสด ขายสด โอ้โห คันนี้นี่ ซีวิคคันนี้อยู่ประมาณสองปีแล้วนะ <laughs> ใครก็ได้มาซื้อกันหน่อย นะ อ้าว รถตู้ รถตู้ เป็นจูลี่นะครับ สี่แสนสองหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ ปีศูนย์เก้า เบนซิน ออโต้นะ แกนเวีย แกนเวีย สองแสนเก้า เบน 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 เท่าไหร่เนี่ย <laughs> ห้าแสนห้า นะครับ สีดำ ซี อี สองร้อย เอ็น จี ที นะ ใช้งานดี อ้าว แจ๊คคันนี้อยู่มาปีแล้วเนี่ย นะ สี่แสนสี่พอ ไปจบจบนะ ขายเท่าทุน คันนี้ก็ตามเราไปทุกที่ <laughs> นะครับ ซิตี้ สองเก้าเก้า ไม่มีใครสนใจเลยเหรอ นะ เป็น หนึ่งจุดห้า ซี เอ็น จี นะ ใช้งานได้ปกติ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ สวยด้วยเห็นไหม Fortuner นะครับ Lancer ศูนย์เก้า นะครับ สีขาวสวยออโต้ นะครับ วีด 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 คันนี้ สองแสนห้า นะ คันนู้น หนึ่งเก้าเก้า คันของผม คันผม หนึ่งเก้าเก้า คันนี้ สองแสนห้า เอ้า เนี่ย ว่าไงเนี่ย ฮะ คาว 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 นะ เปิดให้ดูเจ็ดรอบแล้ว ยี่สิบรอบแล้ว ดูดิ เดิมๆหมดเลย เดิมๆหมดเลย เครื่อง หนึ่ง เจ ออโต้ โอ้โห ถ่ายมา สามสิบรอบแล้ว ไม่มาเอาสักที นะครับ วีด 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 มีหลายคัน นะครับ วีด มีหลายคัน อินโนวา เบนซินออโต้ สามแสนหกเท่านั้นสีทองนะครับ สวยสวยสวย มาด้าสอง มาจากไหนเนี่ยมาใหม่มาใหม่แจ๊สสีบลอนด์มาใหม่โอ้โหมาใหม่เพียบเลยนะ มาใหม่เพียบเลย น่าสนใจ อเมล่าสีดำมาใหม่เนี่ย ยังไม่เคยถ่ายเลย มาร์ท สีดำสวยๆออโต้นะครับ นี่คันนี้ราคาเร้าใจแสนเจ็ดแสนเจ็ดมาใหม่มาใหม่ยังไม่เคยถ่ายเหมือนกัน อู้มาใหม่หลายคันเลยวันนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า เจ นะครับแสนเจ็ด ปีศูนย์แปด ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ล้อใหม่ยางใหม่ รถสวยรถสวยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะ เนี่ยรถสวยแต่งสวยมาเลยนะเนี่ยแต่งสวยมาเลยดูดิ นะ น่าใช้มากนะครับ วีออสนี่ เชียงใหม่ภูเก็ตสบาย ชิวๆนะ ฝั่งนู้นมีเบนซ์ด้วยฮะ มีเต่าด้วยพกเต่า อ่ะ ดีแม็กดีแม็ก ดีแม็ก หัวเดียวหัวเดียวสนใจบอกสนใจบอก จีวากอนโอ้ยสวยว่ะคันนี้จีวากอนเดี๋ยวดูไปดู เกียร์ได้อะไรเกียร์อะไร เกียร์เกียร์ธรรมดาขับสี่ด้วยนะรู้สึก ก็สวยว่ะ น่าไปถ่ายคลิปเนี่ย แจ๊สแจ๊สแจ๊สเรามีเป็นเข่ง แจ๊สขาวแจ๊สขาวคันนี้ สามแสนกว่าบาท แจ๊สเทาอีกคันนึงคันนี้คันนี้ผมก็เคยขับ สวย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  วีออสโอ้โหวีออสมีเยอะเว้ยวันนี้ วีออสมีเป็นเข่ง วีออสมีเป็นเข่งครับวิ คัมรี่คัมรี่ อ้าว คันนี้ยังอยู่เหรอ ปล่อยแล้วเหรอคันนี้ปล่อยแล้วคันนี้ปล่อยแล้ว ไอคอร์ดเอ้ย ซีวิกสีดำซีวิกสีดำสวยๆ ซีฟิโลตาตาโบอยู่เลย ซีวิกซีวิกตัวไฟท้ายแปดเหลี่ยมด้วยนะจ๊ะ มาดูกันได้มาดูกันได้ สวยกิฟดูแม็กซ์ก่อน ดูแม็กซ์ก่อน แม็กสวยแม็กสวย นะครับ เบนซ์เบนซ์นะ อินโนวาคันนี้สามเก้าเก้านะครับ เบนซินออโต้ เบนซินออโต้นะจ๊ะ ปีหนึ่งสองสามเก้าเก้า รถสวยนะครับ แอคคอร์ดแอคคอร์ด แอคคอร์ดทะเบียนไม่ให้นะเนี้ยหนึ่งเก้าเก้าทะเบียนไม่ให้นะ นะครับ Accord Accord แต่คันนี้ติดแก๊สนะ แต่ว่าแก๊สใช้ได้ปกติ Camry Camry ติดแก๊สเหมือนกัน ใช้งานได้ปกตินะครับ รถสวย รถสวย นี่คันนี้ก็ติดแก๊สเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารถสวยแก๊สใช้งานปกตินะครับ วิ่งไม่เยอะวิ่งไม่เยอะนะครับ มาด้าสามนะมาด้าสามนะครับมาด้าสามเดี๋ยวดูราคาอีกทีดิ ปรับลงยัง ห้าเก้าเก้าปีหนึ่งเจ็ดตัวน่าจะตัวท็อปสุดนะเนี่ยนะครับอ้าวคันนี้คันหนึ่งติดอันนี้อันนี้ Chevrolet Optra ปีศูนย์ห้านะ ติดแก๊สนะ แต่ว่ารถสวยพร้อมใช้นะครับ ลุงเขาเอามา turn มาด้าสามไปนะครับมาด้าสามหมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้นะครับคันนี้ก็ติดแก๊สแอร์เย็น หนึ่งจุดหก แอล ที นะครับแต่รถลุงเขาบอกว่าไปมาหมดแล้วฮะนงน่านไปมาหมดแล้วนะครับ ต่อต่อ Vios Vios มีเยอะมากเลยวันนี้ <laughs> ใครก็ได้มาซื้อก็ซื้อหน่อยนะครับ โอ้โห Vios มีเยอะมากมีเป็นเข่งเลย มีเป็นโหลนะคันนี้สองแสนสี่ปีหนึ่งสองนะไม่ได้ change แล้วตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นตัวแบนๆนะ จุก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 สามแสนสี่เท่านั้น อยู่มาสองปีแล้วเนี่ย <laughs> อยู่ตั้งแต่เข้าวงการเลยนะครับมาซื้อหน่อยมาซื้อหน่อยนะจุกจุกสามแสนสี่ขายเท่าทุนนะนะครับเบนซ์เบนซ์เบนซ์ coupe นะเบนซ์ coupe นะ ขายดีนะ แต่คันนี้อยู่นานมากเลยครับ เนี่ยล้านหนึ่งเก้านะ พอพอเลย พอเลยนะล้านหนึ่งเก้ารถหายากนะครับ รถหายาก รถสวยหายากนะครับ Triton Triton cab ออโต้ดีเซลนะ รถสวย รถสวยนะครับ Triton Plus พัดสีสวยทั้งคันเลยนะครับนะครับ มีสี่ประตูแล้วก็มี cab ด้วยนะ ออโต้ทั้งคู่เลยเบนซินเอ้ยดีเซล นี่รถเข้าใหม่หนึ่งคัน C สองร้อยนะครับ คอมเพรสเซอร์อวกาศตัวท็อปนะครับ สวยเห็นไหมสีบรอนซ์สวยห้าแสนแปดเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย คอมเพรสเซอร์นะครับอวกาศนะครับ วิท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 ก็มีนะครับ จุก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 นะครับคันนี้แสนกว่าบาทมาดูกันได้ รถเพิ่งเข้านะแสนกว่าบาทนะครับนะมาดูกันได้มาดูกันได้นะครับ มาดูกันได้นะครับ